แรกมันก็ปกติครับเล่นไปเล่นมา
ใช่ตั้งแต่มีเฟส IC มันเริ่มเน่าแล้ว
ตั้งแต่เอาเรื่องข้างในไปด่าข้างนอก
ใช่ไอ้เหี้ย
เพราะถ้าสมมติว่าถ้ามันปิดจริงๆไปเลดเอ็มเนี่ยน่าจะดีครับ
ช่วงเนี้ย
คนดูบอกว่าลุงเป็นคนพามาแรกๆเลยนะ
ไม่ต้องหรอกกูอะเป็นคนสุดท้ายไม่กูไม่ใช่คนแรก
เอ้า
คนแรกอันตรายไอ้เหี้ยไม่เอา
ไม่ตอนแรกมันยังไม่เป็นขนาดนี้ไงครับลุง
ทัวร์ลุงลีนี่เยอะตัดเลยนะกูไปดูในผลกระแสเนี่ย
มันโอ้โหผมบ่นดิผม ลุงสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
ลุงครับเมื่อกี้ทีซีเขาประกาศครับว่าจะ
อืม
ให้ยุบสล็อตให้เหลือ30ครับทุกแก๊ง
อืม
หมดเขตวันที่10
อืม ยากเลยเหี้ย ยากเลยสัตว์
ฮะใช่ครับใช่ครับ แล้วก็
ประท้วงได้ปะวะไม่เอาได้ปะ
แล้ว
ไม่เอาได้ปะวะ
เมื่อกี้ไอ้บาร์บีคิวมันก็เจอกับผมอยู่หน้าที่ไอ้นั่นนะครับไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับนายกอะครับ
เออเราคงถามเรื่องนี้ว่าหรือว่ายังไงอะ
เหมือนจะแบบมันจะแซวเรื่องแบบว่าเดี๋ยวจะเล่นกับใครอะไรประมาณเนี้ย
ใครจะได้แต่ใครมาถึง
มันจะแซวเราประมาณว่าแบบว่าไม่เหลือพวกมันแล้วจะเล่นกับใครอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็บอกกิน
อะไรไม่เหลือพวกมันวะ
ก็คือถ้ารถมา30อะ
อ่า
ประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่รู้เจตนามันแล้วก็
อ่า
มีปากเสียงกันครับ
อ่าอ่าอ่า
ใช่มันก็มาแซวว่า20ไข่20ไข่ อะไรอย่างเงี้ย20 0อะไรของมันก็ไม่รู้ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรผมก็เลยบอกว่าชิวๆ เพราะว่าแบบ
อ่า
story ไอ้ล่าสุดอะครับลุงคือ
อ่า
TC เขารับผิดชอบครับเราไม่เสียอะไรเลย
อ่า ไม่แล้วรถสล็อตมา30สล็อตพวกมันแก๊งแตกเหรอ
น่าจะประมาณนั้นครับลุง
แก๊งแตกเหรอ
น่าจะประมาณนั้นครับ
เราเดี๋ยวน่าจะแตกก่อนมันไอ้เหี้ย30คนเนี่ยเอาไงดีเนี่ยไอ้เหี้ย
เออวะเอาไงดีวะคนดูมันรู้มากอะ30ก็ต้องเสีย10คนนะครับลุง
อืมเยอะอยู่นะคิดไม่ออกเลยว่าจะเอาใครออกนะ
เดี๋ยวหนึ่งในนั้นนะครับลุงก็ เดี๋ยวมีผมกับน้องๆด้วยครับลุง
ใครวะ
พวกผมครับพวกผมเพราะว่าอาจจะไปเดินที่นู่นครับลุงแต่แวะเข้ามาเล่นนี่ครับเป็นประชาชน
มีใครบ้างอะ
มีผมมีหลุยมีลีโอ เซต3คนเนี่ยครับที่เข้ามา
อ๋อลีโอเออได้เดี๋ยวว่ากันในเรื่องพวกนี้มันแวะเวียนไปได้เดี๋ยวกูก็ไปเล่นกับพวกมึง
ได้ครับลุงได้ครับ
เออมันก็ค้างๆเคาะ
ใช่ครับถ้ามันเขาบังคับครับเขาบอกให้เหลือ30ไงครับ
ปรับได้อยู่แล้ว เด็กใหม่ไปแล้วหนึ่ง
เด็กใหม่ลุงก็ต้องเอาออกถูกไหมครับพวกคนใหม่
ใช่เด็กใหม่ต้องออก เด็กใหม่ที่เสร็จเพิ่งมาออกหมดเลย เพิ่งรับเข้ามาด้วยไอ้เฮีย
หาวัดเวทขอแข็งแข็ง
มาจากฟรีดอมก็20แล้วอะ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออหลุยเนี่ยหลุย แล้วถ้าพวกมึงไปใช่ป่ะมันก็ไม่ยากแล้วนะหมายถึงห้าคนนะมีหลุยมีมึงมีลีโอพี่เปาลีซอห้าคนแล้วนะ
สามคน อ่าใช่ครับ
เออก็ไม่ยากแล้วนะเนี่ย
มันจะเหลือ ตอนนี้สล็อต ของลุงมี38หรือ39ครับ
สล็อต JK จริงๆอะมี20หมายถึงสล็อต JK ที่มาจากฟรีดอมอ่ะ 22 21 21แล้วก็มาเพิ่มหน่อยก็มีพวกไอเวสพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคครับ
ไอ้เหี้ยกูสาห์เตรียมตัวไว้หมดแล้วเนี่ย40คนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ทรงไอ้เซิร์กมาเนี่ยโอ้ยเหี้ยโคตรเซ็งเลย
เออมัน นั่นแหละครับน่าจะประมาณนั้นแหละลุงไหนแม่บอกแล้วมันรู้มากไอ้เหี้ย
แต่ก็เข้าใจเขานะไม่ได้ว่า TC นะเข้าใจนะ
รู้มากไอ้เด็กเหี้ย
จะได้ควบคุมกันง่ายขึ้นมั้ง
คุย
หรือว่าข้างบนมันเหลือไม่กี่หน่อแล้วเขาก็เลยตัดซะเลย
รู้มาก เขาดูว่ามันรู้มากปะ
ข้างบนมันเหลือกี่หน่อวะ40เนี่ยเหลือสองสามแก๊งปะ
ขนาดลุงยังพูดเลยเขาสาเตรียมไว้ มีสามแก๊งครับลุงสามแก๊ง
โอ้ยเออสมควรแล้วแหละที่เขาจะตัดอ่ะ
30ก็มันได้ครับลุง30ก็มันได้
เออสมควรแล้วที่เขาตัดแล้วตาเทาที่มันกี่คนอ่ะ20เหรอ
20ครับลุงแล้วค่อยซัดครับ
เตรียมให้กูไว้สักสี่สล็อตมีกูไอเวสไอพัด
ได้ครับผม ได้ครับได้ครับ
ไอตีห้าสล็อต
แต่ผมรับคนใหม่ไม่เอาคนเก่านะลุงผมไม่ผมเล่นสไตล์เหมือนลุงเลยก็คือ
ใช่เหรอ
ผมเอาความของลุงไปใช้ครับก็คือแบบคนเก่งก็มีบ้างแต่ว่าแบบอยากมีขอคนมีเวลาแบบไม่ซื่อบื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ดิตอนนี้ไม่ได้แล้วนะตอนนี้กูไม่ได้รับแบบนั้นแล้วนะ
ลุงเอาแบบไหนอะ
คือกูรับคนเก่งไว้เลยอ่ะเก่ง
ถ้ามันไม่มีเวลาลุง
เก่งเก่ง มันต้องมีเดมันต้องมีควบคู่เดคือคนอยากอยู่กับมึงอะมันอยู่เยอะมีเยอะอยู่แล้วเว้ยถ้ามึงอยากเข้ามาอยู่กับมึงอ่ะ
คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับลุงคือมันเข้ามาจริง
อ่า
พอถึงวันปุ๊บเราขึ้นของให้อะไรเสร็จปุ๊บ
อ่า อ่าไม่ต้องขึ้นดิ
ใช่ครับต่อไปนี้ผม
ไม่ต้องขึ้นดิ
ก็จะไม่ขึ้นให้แล้วไง
ใช่มึงต้องแบบว่า
อยากได้ก็ต้อง
มึงก็ต้องบอกเลยเนี่ยถ้ามึงอยากอยู่ถ้าอ่ะมาอยู่กับมึงเนี่ยคือมันได้อะไรเยอะนะมันไม่ใช่
มีของ อ่าเข้าใจครับลุงเข้าใจ
แค่นี่นะเว้ยคือมึงก็ต้อง active ตัวเองในการที่จะมาอยู่กับมึงเนี่ยเออถ้าพูดถึงข้างนอกเนี่ยก็ได้ได้งานนู่นนี่นั่นได้อะไรอีกต้องเยอะแยะ
อ่าครับผม
มึงก็ต้อง active ตัวเองแล้ว
อ่าจริงนะจริงนะที่ลุงบอก
ก็ต้องมีทั้งคนเก่งแล้วก็คะคะกันอ่ะคะคะกันหน่อยอ่ะเอาคนที่มึงชอบอ่ะอยู่ด้วยแล้วสนุกอ่ะ
อ่าได้ได้ครับ
เออมึงหาตามมืออย่างเช่นอย่างของกูเนี่ยก็จะมีพวกมาตินพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าเปลี่ยนมันเป็นเล่นชุบไง
ผมอยากได้ตามเมืองด้วยครับผมรับมาเยอะแล้วครับลุงพวกคนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยผมอยากเล่นแบบไม่เครียดอ่ะ
เออไปเล่น เออ ได้
เล่นเล่นแบบชิวๆแบบขอคนมีเวลาแพ้ก็ได้ชนะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับให้คนใหม่ๆมันแข่งขันกันในเมืองไปเลยครับ
อืม เนี่ยคนอย่างเงี้ยหายากน้อยคนที่อยู่กับมึงแล้วสนุกอ่ะนั่นแหละ
อืมนั่นแหละครับผมอยากได้อย่างนั้นครับลุง
ใช่เดี๋ยวกูไปนอนเตียงแป๊บนึง
ลุงเอากาแฟไหมครับผมมี
เออเอา
เลขอะไรครับลุง
1196มีสเปรย์ปะสเปรย์ด้วย
ได้ครับได้ครับ
ตอนแต่20สล็อตแม่งน้อยไปนะ
เออ 20เราน้อยน้อยจัดนะ
ไม่ส ใช่ใช่ผมยังบอกเขาอยู่เลยครับ
แต่ก็ลองดูมันปรับเพิ่มได้นี่
ใช่ใช่ครับลุง
ขนาดที่ฟรีดอมยังมี22สล็อตเลย
ลุงกระเป๋าอะไรนะครับ
1196
อันนี้ผมให้ครับลุงผมไปซื้อมาตั้งแต่ก่อนเล่นอะนู่นแล้วเป็นแหวนสัญญาใจครับลุง สองเรื่อง
เฮ้ยแต่สภาแบบนี้สนุกนะ มึงควรเอาไปนะ
ครับผมไปซื้อมาผมซื้อมา15
แบบว่า
ล้านมั้ง18 ล้านอะแต่นานแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่สภาแบบที่แฟมเนี่ยสนุกนะ
อ๋อ
เออควรเอาไปนะนะที่แบบว่าบัฟใน airdrop ได้เนี่ยมันจัดเลยนะ
ได้ได้ครับได้ได้ได้ครับ
เออ
ตอนนั้นมันก็ได้นะหลุยเนาะตอนที่เราเล่นอะแต่มันซื้อเรื่องไม่ได้ต้องบอกเขาอะหรือว่าได้นี่แหละ
ต้องรีบเล่นเด้อก่อนเกมจะปิด
โอ้โห ครับลุง ผมไม่อยากให้ปิดเลยครับ
ผมว่าไม่ผิดหรอก
ไม่ปิดหรอกลุง
เออไม่แน่ไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่ นี่ดอก ทำใจไว้รอเลยเฮียอย่าคาดหวังจะได้ไม่ผิดหวัง
จะอวดอย่างเดียวจะอวดอะไรผมไม่อวดอะไรลุง
เดี๋ยวผมก็ตามพี่แฟรงค์ไปอ่ะนู่นอ่ะโรบอกอ่ะ
พวกกูทำแกงไว้แล้วโรบอก
ลุงจะไปเล่น Roblox เหรอครับ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เขาด่าเอาเดเหี้ย
เพราะถ้าสมมติว่าถ้ามันปิดจริงๆมันไปเลดเอ็มเนี่ยน่าจะดีครับ
ช่วงเนี้ยพวกเราอะน่าจะมีคดีติดตัวกันอะหมายถึงก็ยกตัวอย่างเนี่ยพวกเราเนี่ยมาพวกเราเนี่ยเราก็เป็นวัยรุ่นฮาฟูแล้วเนี่ย แต่ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้พวกวัยรุ่นฮาฟูมันมาเว้ย
อ่าใช่ครับ แต่เขาบอกว่าลุงเป็นคนพานำมาแรกๆเลยนะเกมเนี่ย
ผมคัดคนไว้แล้วนะครับลุงเราบอก40คนคัดไว้แล้ว
โอ้
เอ้าคนดู
ครับ 40 คน
โห
คัดไว้แล้ว
บอกว่าลุงเป็นคนพามาแรกๆเลยนะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกกูอะเป็นคนสุดท้ายไม่กูไม่ใช่คนแรก
เอ้า
คนแรกอันตรายไอ้เหี้ยไม่เอากูเป็นคนสุดท้ายเลย
นับ ไม่ตอนแรกมันยังไม่เป็นขนาดนี้ไงครับลุง
กูอะเป็นคนสุดท้ายกูไม่รู้ <laughs> ไอ้ตาไอ้เยี่ยมงเอากูสวยไม่ได้สัตว์
ไม่สวยครับลุง แกเป็นคนพามาเล่นแรกๆนะผมก็ถามเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยหลุดจัด
แต่รูปเราขึ้นปกข่าวเลยนะลุง
กูอะนั่งดูห กไอ้เหี้ยมันไอ้อันนั้นอะมันขึ้นตลอดอยู่นะไอ้เหี้ยไอ้ทางนั้นอะกูเห็นมันจะขึ้นไม่กี่อย่างเนี่ยตอนไปขึ้นอะ แต่ถ้าปกข่าวแบบว่าข่าวใหญ่อะเนี่ยว่าไปอย่างหนึ่งไอ้เหี้ย
ขอหน่อยเขาเรียกว่าขอหน่อย
ปกข่าวใหญ่อะไรวะเนี่ยแบบช่องดังๆนะ
ใช่อย่างเพจอีซออะไรว่าไปอย่างอันนี้ไว้ก่อนเลยช่องมันเอาไว้ก่อนเลย
เอออันนั้นว่าไปอย่าง
เพจมันอะเสี่ยวชิบหายเลย อยากจะมีบทเหมือนเพจใหญ่ๆอะ
ไม่ของผม
เราไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะเว้ยเหี้ยไม่เอาเราไปขึ้นเนี่ยเข้าใจอยู่ว่าไอ้นี่ไงแก๊งดังนะ
ใช่ใช่
ไปเห็นในไทยรัฐอ่ะ
แก๊งดัง
ก็ อะไรนะครับ ไทยรัฐอันไหน
แต่ทัวร์ลุงลีนี่เยอะตัดเลยนะกูไปได้ดูในผลกระแสเนี่ยทัวร์ลุงลีเนี่ยเยอะสัตว์เลยนะ
มันโอ้โหผมบ่นดิผมมันไม่ใช่แบบอันนี้ลุงมันไม่ใช่คนดูผมก็บอกเตือนไปแล้ว ว่าอย่าทำ
จริงๆ FiveM มันเน่าตั้งแต่มีเฟส IC แล้วไอ้เหี้ยกูบอกให้
ตอนแรกมันก็ปกติครับเล่นไปเล่นมามันเลย
ใช่ตั้งแต่มีเฟซ IC มันเริ่มเน่าแล้ว
ตั้งแต่เอาเรื่องข้างในไปด่าข้างนอก
ที่บอกเลย ใช่ มันเริ่มเน่าตั้งแต่มีเฟซ IC แล้ว คือจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยมันมีตั้งนานแล้วเว้ยในที่ที่มันแชร์กันเนี่ยแต่ว่ามันเพิ่งออกมาเป็นข่าวเดี๋ยวมีคนเล่าให้ฟังนะ
ใช่ลุงผมรู้จักไอ้คนชื่อต้าตั้งแต่ผมเล่นโฮปอ่ะ
อืม มันมีตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยแต่เราเพิ่งรู้เนี่ยกูเนี่ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
แต่หลุยอะรู้นานแล้วนะ ชอบเอามาโชว์ผมแบบนี่
แล้วเหรอ
คนเนี้ยคนเนี้ยคนนี้ไงที่ชอบไปแบบเนี่ยเวลามีปัญหากันเนี่ย
FC ตัวยงเหรอหลุย
ไม่ผมใช่แต่ก่อนผมชอบไปดู story เขาแบบว่าลงชื่อคนอะ
เดี๋ยวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี้น่าโดนจับไปอยู่นู่นน่ะในรายการนั่นนะเนี่ยไอ้หลุย
ตอนก่อนที่จะมีข่าวนะครับ
ไออะไรไม่ใช่นะ
เนี่ยไอ้สัตว์
ชอบมาโชว์ผมแบบนี่นี่รุ่นพี่ผมนี่
พี่เปียกนะ อะไรอะไรไม่ใช่นะพี่เปียกนะ
ไม่มีสบู่ปะ
มีครับลุงลุงจะเอาไปทำอะไรครับ
เอ้ย กูลืมไปกูมีสเปรย์แบบนั้นด้วยว่ะ
อันนี้ครับมีให้
เดี๋ยวไปดูเรื่องคนก่อนดีว่ายังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวกูให้ปุ๊บเดินหนีเลย บอกแล้วซันนี่ว่ามึงอย่าออก
ถ้าผมไม่รอดผมไปอยู่กับพี่ที่สตาร์นะพี่
ได้โอ้มึงไม่มีเวลาหรอกรู้เมื่อกี้มึงขนาด JK มึงยังออกเลยไม่รับ
ผมมีสวิปเบสปืนบอกสามนะพี่
โอ โอเคงั้นว่ากันอีกทีได้ได้มีเวลาไหม
ไม้มีไม้ด้วย ก็พี่เห็นพี่ก็เห็นผมอยู่ตลอด
ในถ่ายมีปัญหายัง
ผมติดเน็ตแล้วพี่เพิ่งติดเมื่อวาน
โอเคนาน
ติดแต่ยังไม่ได้เชื่อมเปล่า
เชื่อมลาวพี่สายแลนพร้อมครับ
ตอนแต่20แม่ง
ล่าสุดไอ้ตาโดนแล้ว
บางแกแม่งมาไม่หมดมันไม่ยอมทิ้งเพื่อนจริงนะมันต้องขั้นต่ำ 25 30อ่ะ
เข้าใจเข้าใจกูก็งงเนี่ยกูมันก็รอ25มันค่อยมาขึ้นมาก็ได้แต่ว่า
ผมว่า30มาเล่นสนุก
ใช่พี่ก็เสนออย่างนั้นแต่ว่าเพื่อนพี่อ่ะเขาแบบจะพูดยังไงอ่ะเขากลัวเขาคือเขาบอกว่าถ้าคนมันแบบว่าผ่านไปเดือนนึงอ่ะถ้าผลตอบรับมันดีอ่ะเขาจะเพิ่มสล็อตให้
มีเลลิเปอร์ให้เล่น
งงไหมเขากลัวแบบว่า 30แล้วเขาไม่อยากมานั่งรถเนี่ยมันเสียดายอืม
ครับ อ่า ใช่ใช่งั้นผมถ้าพูดงั้นผมก็เห็นด้วยเพราะว่า
อ่าใช่สมมุติว่าเราเปิดมา 30
ถ้ากระแสตอบรับดีก็30เลย
อืมอืม คือตอนเนี้ยที่หลุยมันบอกก็คือไปซ้อมมีแต่25 30ถูกไหมหลุยไม่มี20เนาะ
ใช่แล้วแต่ละแก๊งอ่ะคือมัน25คนสมมติถ้ามันมาขึ้นใช่ปะมันก็มีแบบว่าเสียงที่แบบว่าไอ้เหี้ยเพื่อนไปไม่หมดไม่อยากทิ้งเพื่อนมันก็อาจจะแบบว่าอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวลุงมาเห็นเฮ้ยมึงออกไปก่อนดีเดี๋ยวลุงมาไอ้เหี้ย
ได้ครับได้
เย็ดแม่มึงมาเลื้อนเดี๋ยว
พี่ตอนได้แฟชั่นนะพี่
พี่ยังไม่เห็นได้เลย
มันเขาคิดเป็นบล็อกอะให้ไปสุ่ม
เฮ้ยรับก่อนไอ้หลุยไปถ่ายลง TikTok ดิได้แฟชั่นมันขายอันละ500,000 600,000นะอุ้ยได้หมวกตุ้งแช่ว่ะ สุ่มได้อย่างอื่นดีมา ไอลีโอไปไหนวะอยากงานลั่นว่ะกลับเข้ามาลั่นดิ ลุงอุตส่าห์เตรียมไว้ไอ้เฮียอยากให้เล่น40 40เนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยเราควรเล่นเนี่ย ลุงอุตส่าห์เตรียมไว้แม่งรู้มากเว้ยไอ้พวกบาร์บีคอนอะ เห็นไหมคนดูว่ามันรู้มือไหม มันรู้ว่า ลุงจะเล่นวันที่หนึ่ง เสือก รู้มากไปร้องมั้งเหลือรถสล็อตมาอะไรเงี้ย ลุงก็เลยบอกว่าเฟลก็อุตส่าห์เตรียมแผนไว้เล่น40 40รู้มากเรียกว่าแล้วมันมายืนหาทีซีเอนายกตั้งนาน ไม่อยากแพ้ไง ต้องถามทีซีว่ะเขาให้ลดตั้งแต่วันนี้ไงเป็นต้นไปไง ถึงวันที่10พี่เป๊ปครับ พี่เป๊ปครับ
ครับบอสตอดว่าไง
ไอ้สล็อต30นี่เขาให้เวลาถึงวันที่10แต่ผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ยถ้ามี story 40 40อ่ะมันยังเล่นได้อยู่ไหม พี่ว่ามันยังทันไหม
น่าสนใจนะ
มันยังทันอยู่ไหม
เรื่องนี้น่าสนใจนะ ต้องดูว่าแก๊งที่เราไปเล่นด้วยเขา
ไอ้บาร์บีคอนนะ
ต้องดูว่าไอ้บาร์บีคอนมันปรับเป็น30ยัง
อ๋อ
ต้องดูว่ามันส่งไปเป็น30ยังถ้ามันไม่ส่งเป็น30ก็น่าจะยังได้อยู่นะ หรือเปล่าวะพี่ก็ไม่รู้ฮะพี่ไม่ได้มาฟังระเบียบการทีซีเขาอะ
ได้ได้ครับ
ต้องไปถามทีซีถามพี่โนเลยเบอร์666อะโทรไปถามแกเลย
แกไม่น่าอยู่มั้งครับผมไม่เจอ
เซิร์ฟจะรีละไม่แน่ใจว่าแกอยู่ไหมตองหกกับเบอร์แกต้องถามแกเลย
ฮัลโหลครับพี่โน
หา
ผมอยากสอบถามนะครับว่าแก๊งอะครับเราลดสล็อตมาเหลือ30ถูกไหมครับพี่ ถูกไหมครับได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับได้ยินครับ
แล้วทีเนี้ยสมมติว่าผมไปมีเรื่องกับ BBC ก่อนวันที่10อ่ะ
หวัดดีครับ
มันจะยังเล่นได้ 40 40ไหมครับ
เฮียตอดดะแดด
ระหว่างเนี้ยเดี๋ยวพี่ต้องขอ ประกาศไปให้เวลาเตรียมตัว10 วันครับในการเคลียร์สล็อต
ใช่ครับในการเตรียมตัวแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องก่อนวันก่อนนั้นนะครับพี่
เดี๋ยวพี่ก่อนเดี๋ยวค่อย มาคุยกันตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะได้อธิบายได้ถูกกว่า
โอ้โอเคครับโอเคครับ
ได้ครับได้ครับ